หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legends WildRift อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวของ Poppy นะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะว่าตัวของ Poppy เนี่ยจะเก่งและโกงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็จากที่ลองฟาร์มดูนะ ตัวของ Poppy เนี่ยก็ไม่ได้ฟาร์มไวนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ฟาร์มช้าจนเกินไปนะ แต่ว่าสามหลุมปุ๊บต้องมาเอาปูเลยนะครับผมโอเคแล้วเหมือนจะเจอตัวของ Poppy เหมือนกันอุ้ยแล้วเขาเปิดเราก่อนมาดีมาเพื่อนเราให้เพื่อนเราตามไหวอยู่โอ้โหแต่ผม trade กับเขาโอเคได้อยู่ครับพอดีพอดีแต่ว่าอาริมาแต่ว่าแพนดิออนก็มาเหมือนกันแต่ว่าเอท็อกมาโอ้โหเป็น fight สามสองแบบนี้โอ้โหแล้วอาริ charm ผมเจ็บมากครับต้องถอยออกมาก่อน ตอนนี้ตัวของซิเวอร์ยังไม่มาเลยแล้วตัวของ Poppy flash มาดันผมต่อแบบนี้โอ้โหผมไม่น่ารอดเรียบร้อยแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับตัวของซิเวอร์ไม่ยอมมานะถ้าตัวของซิเวอร์มาเนี่ยอาจจะมีอีกภาพหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราเอาปูตรงนี้ก่อนนะครับโอ้โหแต่ตัวของจิงตายไปแล้วเอาปูไม่ทันครับแต่ว่าน่าจะ gank ได้อยู่นะแต่ว่าตัวเอเรียดันลึกไปตัวของเซราฟีนไหวไหมเพื่อนน่าจะตามไม่ทันนะครับโอเคถอยแล้วกันนะครับผมถ้าฝืนเล่นกว่านี้เดี๋ยวจะตายเอานะเราต้องค่อยๆเล่นนะครับผมฟาร์มไปก่อนนะตรงกลางครับเดี๋ยวดูนะว่าเรา gank อาริได้ไหมครับถ้า gank ได้ก็ดีนะโอเคเรียบร้อยโอ้โหเรากด ulti หนีเลยครับผมตัวของอาริโอเควูหลบ charm ได้หลบ skill หนึ่งได้แบบนี้ แต่ว่าทำอะไรต่อไม่ได้ครับตัวของ Poppy เนี่ยมันไม่ได้มี skill mobility นะแต่ว่าล่อตัวของ ulti อาริได้อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลยก็ต้องฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะเรานี่ต้องเล่นแบบว่าซ้อนเพื่อนแล้วก็เข้าด้านหลังเอานะถึงจะทำให้การ gank ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าทางด้านเลนบนครับเหมือนจะลึกกันอีกแล้วตัวของเอสเรียลกับตัวของเซราฟีนแบบนี้ต้องได้แล้วครับผมแต่ถ้าเกิดผมควงก็เท่ากับว่าปล่อยให้มันรอดนะโอเคเพราะฉะนั้นผมเดินเข้าไปใส่ตรงๆแบบนี้เลยเรียบร้อยครับแบบนี้น่าจะได้หนึ่ง kill หรือเปล่าโอ้โหแล้วเซราฟีน charm ผมแต่ว่าได้มาหนึ่ง kill ครับโอเคจังหวะนี้ตัวของเอสเรียลใกล้ตายเหมือนกัน ulti ผมจะ cooldown กลับมานะครับผมโอเคเดี๋ยวหาจังหวะผมว่าผมแฟดเข้าไป burst เขาได้อยู่นะเดี๋ยวรอจังหวะก่อนฟึบจังหวะนี้นะผมเรียบร้อยแบบนี้ได้ไปหนึ่ง kill ไหมโอเค passive เด้งตีไกลพอดี อ่ามังกรไฟครับผมคือกลับไม่ได้นะถ้ากลับนี่มันจะเสียจังหวะเลยนะอาจจะต้องเอาเลยแต่ว่าผมไม่มี smite นะแต่ผมคิดว่าตัวของ Poppy เนี่ยอาจจะเอาตัวของริฟอยู่นะครับผมถ้าได้มังกรไฟมาก็ถือว่าคุ้มนะแต่อาจจะไม่ได้ตัวของริฟโฮโร่ครับเพราะว่าเลือดเราไม่พอจริงๆนะก็เดี๋ยวเอามังกรตรงนี้น่าจะฉลุยครับไม่น่ามีใครมาแย่งนะเราไม่มี smite ด้วย โอเค เรียบร้อยครับมังกรไฟตัวแรกครับผมตัวของรีฟนี่ผมปล่อยนะเดี๋ยวผมมาฟาร์มตัวของปลาฟ้าแล้วก็กลับบ้านเลยโอเคตัวของ Poppy เขาเอารีฟไปแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเลนกลางนะครับผมดันเลนซะหน่อยนะตัวของเลนไม่อยู่แต่ฝั่งตรงข้ามมีสองตัวแต่ว่าเราไม่กลัวครับเพราะว่าเราเป็น Poppy ที่ถึกมากๆนะตัวของอาริชามเรานี่คือแบบว่า damage ยังไม่เข้านะโดน skill หนึ่งเราไปทีนะเรายังเจ็บกว่าแล้วตัวของ Poppy ulti ไปแต่ไม่โดนใครครับจังหวะนี้โอเคเพื่อเราน่าจะได้ kill หรือเปล่าอ่าได้ไหมโอ้โหแล้วจริงยิงไม่โดนนะครับผมโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรครับน่าจะเอาป้อมได้นะเพราะตอนนี้ป้อมทางด้านเลนกลางอ่ะเหลือแค่สองร้อยเท่านั้นแล้วตัวของอาริกระโดดมาแบบนี้โดนแพนดิออนตันเรียบร้อยครับแตกไปแล้วก็ได้ป้อมด้วยนะอ่าตัวของ ulti Poppy เนี่ยมันใช้ไม่ได้ทุกๆสถานการณ์นะเวลาเล่นนัว teamfight กันเนี่ยถ้าเกิดไม่ต้องการดีดฝั่งตรงข้ามไม่ถอยออกไปเนี่ยแนะนำว่าให้กดยกแบบที่ผมทำตรงด้านเลนบนนะครับอย่างช็อตเมื่อกี้ผมกด ulti ไม่ได้นะถ้าเกิดกด ulti ปุ๊บเท่ากับช่วยฝั่งตรงข้ามเลยครับแต่ว่าตอนนี้เราเวทนะครับผมตัดทรัพยากร Poppy ฝั่งตรงข้ามไปก่อนเวทให้หมดครับมีอะไรเวทให้หมดนะและตรงกลางครับเลนเราเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะมาเอาให้ได้เดี๋ยวหาจังหวะครับแฟดเข้าไปเอา ulti ได้อยู่นะพยายามเก็บตัวของอารีให้ได้ก่อนเรียบร้อยครับแบบนี้นี่ครับผมยกแบบนี้นะจะเป็นการแบบว่าไม่ดีดฝั่งตรงข้ามให้กระเด็นออกไปครับฝั่งตรงข้ามก็จะเสียจังหวะไปเลยและแบบนี้เรียบร้อยครับผมได้สองตัวนะถึงแม้ว่าตัวของ Poppy ฝั่งตรงข้ามเราจะไม่ได้ทำอะไรก็ตามเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูที่ buff แดงของฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้คือเราคุ้มจะจัดครับเดี๋ยวเราไปเวทเขาต่อตัดทรัพยากรนะโอ้โหแล้ว carry เราไปเล่นอะไรขนาดนั้นไม่ได้ตัวของซิเวอร์อ่าเรียบร้อยแล้วตัวเอเรียได้ double kill ซะงั้นนะครับอ่าเมื่อกี้คือคุ้มแล้วนะจริงๆคือเราดันบ้านต่อได้ไม่จำเป็นต้องไปไล่ kill นะผมก็มาเวทป่าเขาแล้วจังหวะนี้โอ้โหจริงเรียบร้อยแตกหมดเลยครับสามตัวทางด้านเลนกลางจากที่ตอนแรกจะคุ้มตอนนี้คือไม่คุ้มแล้วเราต้องถอยออกมาตัวของเอท็อกนี่เราไม่น่าจะบวกไหวนะครับหรือว่าจะลองดีจะลองไหมจะลองไหมแต่เขาก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนะและตรงกลางครับโอ้โหดันลึกถึงสามตัวแต่ว่า Poppy ulti วุดไปแล้วผมน่าจะเข้าไปทำจังหวะให้เพื่อนได้อยู่นะและอาริกด ulti แล้วดันเรียบร้อยครับแบบนี้ยกสองตัว ulti โอ้โหซีซีมหาศาลครับแล้วว่าเราถึกมากตอนนี้ฝั่งตรงข้าม burst เราไม่ตายแล้วจริงยิง ulti ตายไปเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามคือแบบโดนเราปิดหลังแล้วเพื่อนเราเติมสวยมากครับช็อตนี้กลายเป็นว่าเราได้สาม kill แบบฟรีๆเลยนะถึงแม้ว่าจะเสียป้อมกลางป้อมที่สองไปแต่ว่าเราได้สาม kill ครับแล้วก็น่าจะได้มังกรตัวนี้อีกหนึ่งด้วยนะโอ้โหตอนนี้คือเรียกได้ว่าเราชงให้เพื่อนได้แบบว่าใส่สุดนะแล้วแต่ว่า damage เนี่ยเราต้องหวังจากเพื่อนอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับได้มังกรไฟมาอีกหนึ่งตัวนะไอ้ไม่ใช่มังกรไฟครับมังกรดินนะเดี๋ยวผมว่าจะมาช่วยแพนทิออนเอาป้อมล่างซะหน่อยนะเดี๋ยวกด ulti ดีดตัวของเอท็อกไปเลยครับน่าจะได้อยู่โอ้โหแต่ว่าโดน skill หนึ่งกระแทกโอเคโดนเคาน์เตอร์ครับบอกว่าโดนขัดนะทำให้ ulti ต้องยกเลิกเลยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยว creep อีก wave หนึ่งเข้าเนี่ยแล้วก็เราตุมโถมนะให้ป้อมตีผมได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอ้าวแล้วแพนทิออนกระโดดไปไหน อ่ะแล้วแพนดิออนกระโดดไปช่วยเพื่อนครับโหเพื่อนเราบวกกันอีกแล้วนะ ตรงด้านเลนกลางอ่าช็อตนี้ผมปิดข้างหลังได้ครับเดี๋ยวเราเดินไปปิดข้างหลังได้นะ ตัวของเอเรียลหรือตัวของใครก็ได้แฟดเข้าไป ulti อุ้ยโดนใครไม่รู้จังหวะนี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับดันตัวของเอสเรียลไปก่อนเรียบร้อยได้ไหมหนึ่งครับตัวของซิเวอร์โอเคตัวของ Poppy ฝั่งตรงข้ามใกล้ตายครับอ่าน่าจะได้อยู่ครับน่าจะได้อยู่โอเคแพนดิออนทันสวยครับแบบนี้เรียบร้อยโอเคตัวของซิเวอร์นี่น่าจะเกิดแล้วนะ เราก็แค่ทำหน้าที่ทำจังหวะให้เพื่อนสวยๆนะบารอนกำลังจะเกิดอีก สิบ วินาทีครับแต่ว่าตัวของเอช็อกเนี่ยเลือกที่จะดันล่างดันสุดนะไม่เป็นไรครับตัวของจิงเกิดพอดีเดี๋ยวผมบอกให้จิงไปกันได้อยู่นะโอเคแล้วตัวของแพนดิออนไปช่วยด้วยครับอ่ะตรงนี้นะครับผมมีตัวของเซนนาครับกับตัวของซิเวอร์ช่วยเราตีอยู่น่าจะได้บารอนนาชอตัวนี้อยู่นะก็ถ้าได้บารอนนาชอมาเนี่ยเกมก็จะยิ่งได้เปรียบยิ่งขึ้นไปอีกนะเพราะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอ่ะเข้ามาพลาดบ่อยมากๆนะครับโอเคได้ครับแบบนี้ฉลุยครับโอ้โหแล้วตัวของเอทอกโดนจิงฆ่าตายไปอีกนะโอ้โหคุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะจังหวะนี้ก็เดี๋ยวออกตัวของสะท้อนชิ้นเล็กไว้ก่อนนะเป็นตัดเลือดนะเอามาตัดเลือดเอทอกตอนนี้ก็เล่นแบบไม่ประมาทนะครับโอเคฝั่งตรงข้ามมาอะไรนูเนียอะไร buff ผม buff ฟ้าผมออกไปออกไปอุ๊ยแล้วปาไม่โดน แต่ว่าแพนดิออนกระโดดดักแล้วงั้นเอาคนก่อนละกันโอ้โหแล้วผมรับ damage เยอะมากครับผมได้ตัวของเซราฟินมาหนึ่งนะตัวของ Poppy จังหวะนี้ยังไงเราเลือกที่จะถอยไปหมดแล้วแล้วเพื่อนเราวิ่งได้ต่อเอาแล้วตัวของ Poppy เดินกลับมาเดินกลับมาแบบนี้โอ้โหแล้วผมกด skill สองพอดีครับผมเป็นการขัดจังหวะอารีได้สวยมากๆนะเมื่อกี้คืออารีเขาพุ่งมาแล้วผมกดสองพอดีนะเป็นการกระเด้งแบบทำให้ตัวของอารีเนี่ยเสียจังหวะเลยครับช็อตนี้ตอนแรกฝั่งตรงข้ามถอยไปก็ดีอยู่แล้วนะแต่เลือกที่จะกลับมาแล้วดันโดนผมเคาน์เตอร์นะกลายเป็นว่าพลิกสถานการณ์ไปเลยครับตายสี่ตัวครับแล้วเหลือตัวของเอท็อกซ์ตัวเดียวครับออกมากันบ้านไม่ได้นะถ้าเกิดออกมากันเนี่ยผมก็จะดันเขานะครับผมไปให้เพื่อนกระทืบนะฮะก็เดี๋ยวเวทไปก่อนครับตอนนี้เรามีตัวของบารอนนาชออยู่ครับเดี๋ยวเราเวทตรงนี้เสร็จแล้วเราไปช่วยเพื่อนดันบ้านได้ต่อนะโอเคตัวของจิงดันทางด้านเลนกลางอยู่แต่เราเดินล้ำให้นะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้าเดินเข้ามาเปิดนะตัวของเซราฟีนครับโอ้โหตอดเราไม่เข้าเลยนะนี่ขนาดเรายังไม่มีของต้านเวทเลยนะเพื่อนๆผมไม่ได้ออกของต้านเวทสักชิ้นเลยนะเป็นของต้านกายภาพล้วนๆนะแต่ว่าตัวของเซราฟีนี่หรือตัวของอารีเองนะก็ยังจะตอดผมไม่ค่อยเข้าเลยถ้าได้ตัวของอามารามาอีกน่าจะฉลุยครับเนี่ยโอ้โหแล้วดูดิดูดิเนี่ยโดนไปสอง skill นะเป็นตัวบางๆนี่ต้องแตกแล้วนะครับเรานี่เลือดแทบไม่ขยับเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาป้อมตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับเรารับ damage ให้เพื่อนได้อยู่นะเล่นมีกากอยเสิร์ฟอีกทีหนึ่งตัวของอาริจังหวะนี้โอเคเขาไม่กล้าพุ่งใส่เลยครับโอ้โหแต่ว่าอ่าได้อยู่ครับได้อยู่นี่ไงดันดันเรียบร้อยตัวเซฟีนอือหือเบิร์ดตัวทำซีซีไปหนึ่งครับตัวของ Poppy ฝั่งตรงข้ามโดนเราฆ่าตายไปอีกตัวของเอท็อกยืนไม่ไหวแล้วผมแฟดไปดันต่อได้เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ตายถึงสามตัวนะตัวของอาริไม่กล้าเล่นแล้วโอเคแล้วติเข้ามาแบบนี้จะฆ่าผมจะพยายามฆ่าผมแต่ว่าผมมีกากอยยังไงล่ะโอเคเพื่อนเราคือแบบว่าโอ้โหกดเขาคาบ่อเลยครับเรียบร้อยแตกหมดฮะโอเคตัวตีไกลมาช่วยตีบ้านหน่อยครับเราเข้าไปตีไม่ได้ minion จะหมดเดี๋ยวเราโดนป้อมตีตายนะโอเคก็เดี๋ยว wave นี้เข้าอีก wave หนึ่งน่าจะจบได้แล้วครับเราไม่ต้องไปเอาเลนอื่นแล้วนะเดี๋ยวเราจบบ้านเลยแล้วกันนะครับผมคลิปจะได้ไวๆนะโอเคตัวของ Poppy นี่ถือว่าถึกใช้ได้เลยนะครับโอเคครับ จี จี ดับเบิลยู พี ครับผมสำหรับแมตช์นี้นะครับผมโดยรวมแล้วตัวของ Poppy เนี่ยก็โหดเอาเรื่องนะครับผมในเรื่องของการยืนนะทำ ซี ซี ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะแต่ว่าข้อเสียเลยที่เล่นอยู่เนี่ยรู้สึกว่า skill ของเขาเนี่ยมันมีระยะที่ค่อนข้างสั้นแล้วก็ไม่มี skill ตามนะถ้าเกิดเจอพวกตัวละครที่มันเป็นพวกตัวไข่ๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวของ Poppy น่าจะเล่นยากนะครับ โอเค แล้วก็ได้มา เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเป็น S นะ แต่ไม่คิดว่าน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะตานี้ ผมคิดว่าตัวของ Silver น่าจะได้นะครับ โอเค แล้วเป็นตัวของ Silver จริงๆด้วยนะ เพราะว่าตานี้เรามาเน้นทำ ซี ซี เปิดจังหวะให้เพื่อนซะมากกว่านะ ไม่ได้ kill กระจงกระจายทำ damage อะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ยังได้ S ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวของ Poppy นะครับผมใครที่จะลองเอาไปเล่นตำแหน่งของ jungle แล้วเนี่ยก็ลองมารีวิวกันนะ ก็เดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสนะครับผมจะมารีวิวนะครับในตำแหน่งของ top lane นะหรือ support ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก็คือตัวของ Poppy เนี่ยจริงๆมันเป็นตัวละคร top lane นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเล่นอะไรก็แล้วแต่นะก็มักจะได้ป่าตลอดเลยนะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมมาตลอดเนี่ยตอนตัวลิซันด้าหรือตัวซินด้าเข้าเนี่ยผมก็ยังเอามาเล่นป่าเพื่อรีวิวนะคือถ้าเกิดมารอเล่นในตำแหน่งของมันจริงๆเนี่ยผมไม่มีทางได้รีวิวตัวละครแน่อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ครับผมถ้าเกิดใครต้องการที่แบบตัวมีซีซีนะฮะยืนค้ำหน้าให้เพื่อนได้แบบนานๆแบบไม่กลัวตายนะครับผมตัวของ Poppy ตอบโจทย์อย่างมากครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย